สวัสดีครับผมอาจารย์ต้นนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภาคภูมิทรัพย์สุนทรนะครับตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับแล้วก็เป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยนะครับซีรีส์ที่เกิดขึ้นอันนี้นะครับเป็นโครงการใหม่ที่เราเพิ่งเริ่มในเทอมนี้เลยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาพฤติกรรมผู้บริโภค มันเป็นภาคที่2นะครับของ2รายวิชาที่เป็นวิชาบังคับของนิสิตปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ซึ่งหลายคนก็ทราบดีว่ามันเป็นเทรนด์ของทั่วโลกเนาะที่นิสิตนักศึกษาไม่ว่าจะในสาขาวิชาอะไรก็ตามเนี่ยควรจะมีความรู้ด้านเกี่ยวกับความเป็นผู้ประกอบการ ติดตัวเอาไว้นะครับเนื่องจากความเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานในอนาคตเนาะความรู้ด้านการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็จะช่วยให้เขาสามารถที่จะ หางานนะครับหรือว่าสร้างงานขึ้นมาใหม่ได้ง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของ2รายวิชานี้ส่วน ซีรีส์นี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ให้ผู้ที่มีประสบการณ์จริงนะครับที่หลายคนก็มีชื่อเสียงระดับประเทศหรือระดับโลกเลยด้วยซ้ำนะครับได้ เข้ามา ที่คณะของเรานะครับแล้วก็มาถ่ายทอดเล่าเรื่องประสบการณ์ความเป็นผู้ประกอบการเนี่ยให้กับนิสิตแล้วก็อาจารย์ของเราได้ฟัง
ครับในครั้งนี้เนี่ยนะครับมีหัวข้ออะไรบ้างโหเห็นมีอยู่เยอะเลยตั้งแต่เดือนปลายเดือนธันวาที่ผ่านมาแล้วก็จะเลื่อยไปจนถึงกุมภาครับอาจารย์
ครับผมก็เรามีอยู่12หัวข้อนะครับแล้วก็มีแขกทั้งหมด12คน ทีเนี้ย format ที่เราจัดเนี่ยก็คือเราพยายามที่จะกระจายให้เกิดความหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อที่เข้ามาเนี่ยถ้าแบ่งตามอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีตั้งแต่ด้านอาหารเกษตรด้านเกี่ยวกับการแพทย์สิ่งแวดล้อมนะครับอีคอมเมิร์ซ เนาะด้านการศึกษาต่างๆพวกนี้ก็มีนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยก็แบ่งตามประเภทของกลุ่มธุรกิจด้วยนะครับมีตั้งแต่สเกลที่เป็นวิสาหกิจชุมชนก็มีนะครับสเกลที่เป็น SME เนาะไปถึงบริษัทขนาดใหญ่นะครับหรือว่าสตาร์ทอัพที่เป็นสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะกระจายความหลากหลายตรงนี้เพื่อจะได้ให้ นิสิตนักศึกษาแล้วก็ผู้สนใจเนี่ยสามารถที่จะเห็นเรื่องราวเหล่านี้ได้จากหลายๆแง่มุมครับผม
ครับตรงนี้เองท่านอาจารย์พอยกตัวอย่างได้บ้างไหมครับว่าจากแต่ละกลุ่มที่เรากำหนดมาเนี่ยมีนักวิชาการหรือผู้ที่มีประสบการณ์ท่านไหนบ้างอะไรเงี้ยอาจารย์
ครับผมก็เดี๋ยวเล่าคร่าวๆเนาะตอนนี้เราจัดมาแล้ว6ครั้งนะครับเลยมาครึ่งทางแล้วเลยอีกครึ่งทางเนาะตอนครึ่งแรกที่เราจัดไปเนี่ยก็จะมี กลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ จัดอีเวนต์นะครับเป็นบริษัทชื่อว่าแง่ดีครีเอทีฟอันนี้ก็เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่เลยนะครับก็ สร้างธุรกิจขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตัวกลางในการที่ทำให้ผู้ประกอบการในท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะขายสินค้าแล้วก็จัดระบบ ในการที่จะเข้าถึงลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็จะตรงกับหัวข้อของรายวิชาเลยเกี่ยวกับการเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภค แล้วก็เรามีตัวอย่างของ ที่เป็น อดีต นักการเมืองนะครับแล้วก็ผู้บริหาร ท้องถิ่นนะครับจากของเพชรบูรณ์นะครับดร.วิสันนะครับที่ก็มีประสบการณ์ทั้งในด้านของการผลักดัน ตัว เศรษฐกิจชุมชนนะครับทั้งเรื่องของการเกษตรทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวนะแล้วก็มาเชื่อมโยงกับเรื่องของวัฒนธรรมนะว่าเอาเรื่องราวของพวกนี้เอามาสร้างมูลค่าได้ยังไงนะครับโดยที่ยังอนุรักษ์ความเป็นต้นตอ เริ่มต้นของท้องถิ่นเอาไว้นะครับเป็นเคสของเพชรบูรณ์แล้วเราก็มีอีก2ท่านหลังจากนั้นนะครับมีดร.สมไทยนะครับแล้วก็ดร.ธัญพรเนาะสองคนนี้ก็จะเป็นอีก2มุมของดร.สมไทย เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกำจัดขยะ การรีไซเคิลขยะเนาะก็เป็นธุรกิจวงพาณิชย์ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับก็เป็นคนพิษณุโลกนี่เองนี่แหละแต่ว่าก็ สร้างกิจการขยะ การใช้ประโยชน์จากขยะเนี่ยที่ตอนนี้มีสาขาไปหลายพันสาขาทั่วโลก นะครับแล้วก็ของอาจารย์ธัญพรที่เราเชิญมาจากที่ทางสถาบันวิทยาสิริเมธีเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับขยะเหมือนกันแต่เป็นขยะชีวภาพนะเป็นเกี่ยวกับการใช้ไบโอเทคโนโลยีนะครับในการแปรรูปขยะเป็นพลังงาน นะครับแล้วก็แปรรูปมาเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตร แล้วก็สองท่านหลังที่เพิ่งจัดไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ของคุณวรัญญาแล้วก็ของ คุณประเดิมนะครับเป็น ธุรกิจชุมชนวิสาหกิจชุมชนเนาะของวังส้มซ่านะครับใกล้ๆมหาลัยเรานี่เองแล้วก็ ของคุณประเดิมเนี่ยเป็นไก่ดำเซิงหวายนะครับที่พรหมพิรามนะครับเพราะฉะนั้น2ที่นี้ก็จะเป็นตัวอย่างของวิสาหกิจชุมชนและว่าเราจะใช้ความเข้มแข็งของชุมชนอย่างเช่นความเข้มแข็งในเชิงของ ตัว ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับวังส้มซ่าก็เป็นส้มซ่าเนาะแล้วของคุณประเดิมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไก่ดำนะครับแล้วก็เอามาบวกกับเทคโนโลยียังไงนะครับของทั้ง2เคสเนี่ยก็มีงานวิจัยที่ทำร่วมกับของทางมหาลัยทั้งม.นเรศวรแล้วก็มหาลัยอื่นนะครับเพื่อที่จะยกระดับตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ความสามารถในการเก็บไอ้ตัวมูลค่าที่ท้องถิ่นมีอยู่เนี่ยให้มันสร้าง Impact ได้เยอะขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับอันนี้คือครึ่งแรกที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวของครึ่งหลังเนี่ยเราก็มี เคสของ คุณหมออุเทนนะครับที่เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ neuro marketing นะครับการที่เราสามารถจะใช้ความเข้าใจในเรื่องของ ระบบประสาทเราเนี่ยในการเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วก็เอาความเข้าใจตรงนี้มาใช้ในการเล่าเรื่อง คุณหมอเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะครับแล้วก็ การที่เราเข้าใจระบบประสาทของเราเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์และการเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเขียนเรื่องที่มันสร้าง Impact ได้ยังไงนะครับแล้วก็มีของดร.วีรพงษ์โกที่เป็นผู้บริหารของ Lazada ประเทศไทยนะครับก็จะมามองภาพใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์ของ e-commerce นะครับแล้วก็จะมามองเรื่องเกี่ยวกับตลาดแรงงานในอนาคตด้วยในฐานะของคนที่เป็นผู้บริหารองค์กรขนาดใหญ่นะครับแล้วก็อีกแง่หนึ่งก็คือก็จะสามารถจะเล่าในมุมของ career path ได้ด้วยนะครับเพราะว่าของท่านก็เป็น คนที่มี background เป็นสายวิทย์เหมือนกับผมนั่นแหละนะครับแล้วก็ ใช้ฐานของการเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยในการออกไป สร้างเส้นทางอาชีพเนี่ยในด้านของการบริหารแล้วก็ด้านฝั่งธุรกิจนะครับแล้วก็ส่วน4ท่านสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแนว Tech Startup แล้วนะครับมีของอาจารย์ธิดาทิพย์จากศิริราชนะครับดร.สุภชัยนายแพทย์สุภชัยนะครับจาก The Rice นะครับดร.กิติยาแล้วก็ดร.วิสุวัฒน์นะครับ4ท่านนี้ก็จะมีทำเรื่องเกี่ยวกับการถอดรหัส DNA นะครับสตาร์ทอัพด้านการแพทย์ เรื่องเกี่ยวกับสตาร์ทอัพด้านเกี่ยวกับอาหารเกษตรแล้วก็เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์เพื่อที่จะเอามาใช้ในกระบวนการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ กำจัดโรคในกระบวนการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วก็เอามาใช้ในการเพิ่มความปลอดภัยในอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าในทั้ง 12 เคสเนี่ยมีความหลากหลายมากนะครับตั้งแต่อาหารเกษตรการแพทย์ อีคอมเมิร์ซนะครับวิสาหกิจชุมชนอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นนิสิตก็จะได้เห็นความหลากหลายตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เราพยายามจะลองทำใหม่ในคราวนี้เนี่ยก็คือว่านอกจากจะให้วิทยากรมาเล่าเรื่องเฉยๆแล้วเนี่ยเราจะให้วิทยากรเล่าเรื่องครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเสวนาบนเวทีระหว่างวิทยากรกับอาจารย์ฝั่งเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาจารย์จากคณะของเราเนี่ยแหละวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับมีอยู่เคสหนึ่งที่เป็นอาจารย์ที่เราเชิญจาก BC มานะครับอันเนี้ยก็จะทำให้เราได้เห็นความเชื่อมโยงด้วยว่าในมุมของนักวิชาการกับในมุมของนักธุรกิจเนี่ยเขามองประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับตลาดไม่ว่าจะมองในเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีไม่ว่าจะมองในเรื่องเกี่ยวกับตลาดเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างๆเนี่ยเขามองต่างกันยังไงนะครับแล้วก็2สิ่งเนี้ยมันจะมาเชื่อมต่อกันได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะทำให้มันเห็นความเชื่อมโยงมากขึ้นระหว่างภาคธุรกิจกับภาคการศึกษา ครับผม
ครับตรงส่วนนี้เองเนี่ยในมุมของท่านอาจารย์ในฐานะเป็นอาจารย์ที่เป็นผู้สอนด้วยนะครับแล้วก็น้องๆนิสิตเนี่ยนะครับที่เข้ามาลงเรียนในรายวิชานี้แล้วเป็นวิชาบังคับด้วย คนที่เขาเรียนในรายวิชานี้อยู่ชั้นปีไหนแล้วก็ดูแล้วในมุมของท่านอาจารย์เองคิดว่านิสิตจะตั้งรับทันไหมกับเทรนด์หรือว่าสิ่งที่เรากำลังมอบให้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับก็จากที่ดูมาครึ่งเทอมนะครับนิสิตก็ทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะทำต่างไปจากหลายๆเสวนาที่จัดกันมาเนี่ยในคราวนี้ก็คือว่าเราให้นิสิตเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการเกือบทั้งหมดเลยนะครับเราแบ่งนิสิตออกเป็น12กลุ่มแล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะได้ดูแลการเสวนาแต่ละรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยนิสิตก็จะมีหน้าที่ตั้งแต่เตรียมคำถามทำโปสเตอร์ ติดต่อวิทยากรนะครับเราเป็นคนติดต่อเบื้องต้นให้แต่ว่านิสิตก็จะเป็นคนประสานเกี่ยวกับเรื่องของ การถามตอบต่างๆนะครับ การต้อนรับวิทยากรนะครับแล้วก็เป็นผู้ร่วมเสวนาบนเวทีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเห็นกระบวนการพวกนี้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ตอนจบ เสวนาไปแล้วเนี่ยทีมนิสิตที่ดูแลเนี่ยก็จะเป็นคนถอดบทเรียนด้วยว่าสิ่งเนี้ยเขาจะเห็นมันเชื่อมโยงกับ เรื่องของตัวเขาเองหรือว่าเรื่องของคณะหรือว่าเรื่องของมหาวิทยาลัยได้ยังไงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีก challenge หนึ่งนะครับที่นิสิตจะได้ลองทำเนาะแล้วก็หวังว่าเขาก็จะได้ประสบการณ์ตรงนี้ครับในการที่จะเอาไปใช้ต่อในการจัดงานหรือว่าในการ network ในสายอาชีพเขาในอนาคตนะครับก็จากครึ่งเทอมที่ผ่านมาก็ ผลตอบรับค่อนข้างดีครับนิสิตก็จัดงานได้ค่อนข้างจะเป็นมืออาชีพทีเดียวนะครับก็ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ในหลายวิชาที่ช่วยกัน โค้ชนิสิตแล้วกันนะครับแล้วก็อาจารย์ฝั่งเราที่เป็นคู่ร่วมเสวนาเนี่ยที่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการที่จะช่วยกันเตรียมคำถามแล้วก็ช่วยกันชงบทสนทนาที่ทำให้มันค่อนข้างที่จะลื่นไหล ครับ
เรียกว่าการเสวนาการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของนโยบายภารกิจต่างๆการเรียนการสอนการวิจัยการบริการวิชาการเกือบครบถ้วนเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ก็คือเราพยายามจะยิงปืนนัดเดียวให้ในนกหลายตัวเนาะก็คือในมุมของ การศึกษานะครับในการเรียนการสอนเนี่ยก็อย่างที่เป็นปรัชญาของมหาลัยเนาะของเป็น motto ของมหาลัยเราที่บอกว่าจะเป็นมหาลัยเพื่อ เทคโนเพื่อผู้ประกอบการถูกไหมเพื่อสังคมผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ได้ตรงนี้แล้ว สอดแทรกความเป็นผู้ประกอบการลงไปนะครับแล้วก็ให้นิสิตได้เจอกับผู้ประกอบการตัวจริง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าค่อนข้างจะพิเศษสำหรับคลาสเนี่ยก็คือว่าตัวบทสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่างอาจารย์กับผู้ประกอบการที่เข้ามาเนี่ยคือหลายๆคู่เนี่ยก็เป็นคนที่เคยทำงานร่วมกันมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นบทสนทนาที่ลึกซึ้งขึ้น มากขึ้นว่าเวลาที่นักวิจัยกับผู้ประกอบการทำงานร่วมกันเนี่ยมันมี dynamic ยังไงนะครับหรือหลายคู่ที่ยังไม่เคยทำงานร่วมกันนะครับเราก็ถือเป็นการสร้าง network ใหม่ที่เราก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็จะเกิดความร่วมมือซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ งานวิจัยชิ้นใหม่หรือว่าเป็นการบริการวิชาการที่เกิดขึ้นในอนาคต
อืม
ครับผม
ครับในส่วนนี้เนี่ยการวัดผลถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของการผลิตบัณฑิตการเรียนการสอนเนี่ยอาจารย์ตั้งเป้าไว้แบบเขาเรียกว่าระดับที่สูงมากน้อยแค่ไหนหรือว่าแบบว่าอ่ะประมาณนี้ก็ให้เขาได้ A ได้ B อะไรกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับตอนนี้ถือว่า performance ก็อยู่ในระดับที่น่าจะได้ ขั้นต่ำก็ B บวกถึง A แล้วล่ะนะครับแต่ที่ดูขึ้นมาครึ่งเทอมเนาะ ส่วนสุดท้ายที่เดี๋ยวเราอาจจะดูตอนท้ายเทอมเนี่ยเพราะว่าวิชานี้ไม่ได้มีสอบนะครับแต่ว่า ตัวกิจกรรมท้ายเทอมที่เราจะให้เขาทำเนี่ยก็คือเขาก็จะพยายามจะเชื่อมโยง สิ่งที่เขาฟังมาเนี่ยแหละว่าที่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันเอามาประยุกต์ใช้กับตัวเขาได้ยังไงบ้างนะครับหรือว่าถ้าวันหนึ่งเขาจะต้องไปทำงานร่วมกับคนเหล่านี้หรือคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับเขาจะมีแนวทางยังไงนะครับทั้งในด้านของการเตรียมตัวทั้งในแง่ของการที่จะเอาจุดแข็งที่เขามีอยู่เนี่ย กับโอกาสที่ทางนู้นมอบให้เนี่ยเอามาเชื่อมโยงถึงกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการวัดผลระดับสุดท้ายว่านอกจากคุณจะเข้าใจแล้วนะครับคุณจะจำ คีย์สำคัญของเนื้อหาได้แล้วเนี่ยคุณสามารถจะเอามาต่อยอดทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ได้